กลับมาอีกครั้ง ACS Academic Day 2025 4-5 กันยายนนี้ ภายใต้แนวคิด ACS Next Empowering Future Global Leader สร้างผู้นำแห่งศตวรรษใหม่ด้วยนวัตกรรมและหัวใจของความรับผิดชอบต่อสังคม พบกับกิจกรรมสนุกมากมายที่ผสมผสานทั้งสาระและความสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมฐานการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะ การแข่งขันทักษะด้านวิชาการสุนทรียภาพ BM Market ของนักเรียนและสมาคมผู้ปกครองและครู นิทรรศการการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มหกรรมการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาหลากหลายมหาวิทยาลัย ชมการแสดงผลงานนักเรียนและแผนการเรียนต่างๆ สนุกกับกิจกรรม Random Dance พร้อมโชว์พิเศษจากศิลปินรับเชิญที่จะมาสร้างความประทับใจให้กับทุกคน แล้วเจอกัน